นางสาวรุ่งอรุณตันตุลาตันทุลาวันตันทุลาวัฒน์ครับ
ลุงอรุณ ตันทุลาวัฒน์อยู่ไหมจ๊ะถ้าอยู่แล้วบนเวทีเลยนะอ่าอยู่เชิญจ้าลุงอรุณ
สามารถ กิ๊ก เกวริน
กิ๊กเกวริน กิ๊กเกวริน
โหน่งครับ
ชาชาชา
ไม่มีฮะโหน่งฮะ
อ๋อ
เปียโนอังสวีครับ ประมาณนี้ มีไหมเนี่ย
เหลืออีกหนึ่งคน
เปียโนหรือเปล่าฮะ
เปียโนป่ะเปียโน
ห้าครับ
ครบแล้วครบแล้วครบแล้วเออหอดหอดพกเลยเลย
อ่า เกมนี้คือ
เก็บเก้าอี้ดนตรีง่ายๆมากเหมือนเดิมทุกครั้งไปเพลงหยุดปุ๊บ นั่งเก้าอี้ให้ได้นั่งปั๊บนะครับผมแต่ละรอบจะมีคนที่อดนั่งสองคนใครเหลืออยู่คนสุดท้ายคนนั้นผู้ชนะโอเคป่ะโอเคนะ
ห้ามทำรุนแรงกับน้องนะห้ามนะ
ครับผม นะแต่น้องๆครับถ้าเกิดพี่ๆเขาผลักได้ไม่ใช่พูดเล่นห้ามรุนแรงกันนะครับ
อ่ะสลับสับวางสับวาง
สลับกันสลับกัน
สับวางสับวาง
สว่างสว่างเอ
สับวางกับพี่
อ พี่ๆไปนู้นพี่ๆไปนู้นบ้าง
ๆอ่า
พี่เสื้อยีนไปนู้นเลยไประหว่างน้องสองคนนี้เออ
ใช่อ่าสับวางกับน้องถูกต้อง
ต่อ
สับวางกันถ้าสับวางกันอย่างนี้อ่า
เออเอออย่าหนีอย่าหนีไม่งั้นไม่จบสักที <laughs> เออเอาละครับพร้อมเลยครับ
เพลงมา
ไป
เออโอ้โห โอ้โหเต้นไปด้วยสายเต้นเข้ามาโอ้โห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  เออ เออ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  อย่าเต้นมันอ้าว อ้าว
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 เซ็งเลย
อ่ะเซ็งเลยอ่ะ
สองคนปรบมือให้ผู้แพ้หน่อยเร็ว
โอ
อด้เลยอดเลยไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะอาเชิญ
อดเลย ไม่เป็นไร นะ
อ่า ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะ
คนกำลังเต้นเพลินๆเออคนคนปิดคนปิดเพลงก็ทำร้ายกันมันกำลังจะท่อนที่ชอบเลย
กำลังเต้นเป็นเพลินลืมนั่งเลย เออ
นี่มันกำลังกำลังเข้าท่อนชอบเลยพร้อมนะฮะพร้อมไหมครับพร้อมแล้วไปต่อฮะ
เออ ใครสอนเต้นให้น้องเนี่ย สงสัยไปเที่ยวงานสงกรานต์บ่อยเอออ่ะเออ เออ เออเออเออ เต้นเต้นก็อย่าลืมนั่งด้วยนะเออเออ แฟนคลับลิลลี่ก็รอนั่งอย่างเดียวเลย ไม่มีใครเต้นเลยอ้าวอ้าว อ้าว
อ้าวได้สองคนแล้วปรบมือ
อ้าว
นี่ถามหน่อย ไปนั่งตักน้องเขาทำไม เออเอาละออกอีกสองตัว การแข่งขันดูเดือดขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ
นะฮะติดตามได้นะครับทุกวันเสาร์กับศึกวันดวลเพลงสงครามครับนะครับผม เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไร
มันมีทีวีเปิดแถวนี้
เออพร้อมไหมครับ
ตกรอบแล้วก็เต้นได้นะ
เออตกเออตกรอบแล้วเต้นได้
เต้นเต้นได้นะเต้นได้นะ
หนึ่งสองไป
โอ้โห ขาใหญ่ครับขาใหญ่โอ้โห โอ้โห โอ้โห มันมันไปไหนเนี่ย มันมันไปปะเนี่ย เออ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  เอาเอานั่งนั่งนั่งเอาเอา เต้น เต้นมันจะลืมนั่ง
เอาปรบมือให้ผู้ตกรอบด้วย
เออ
โอ้ นี่ เบอร์เบอร์นี้นี่อยากให้อยู่นานๆอยากดูเต้น โอ้โหเต้นจริง
ใช่ เต้นมันเลย
อ่าเหลือสี่ตัว
คน
ไม่ใช่เก้าอี้
อ๋อ
ฉันไม่ได้พูดถึงคน
ขอโทษ ขอโทษ
เอ็งนี่เรียนหนักไปนะเนี่ย พร้อมนะ
หกคนกับสี่ตัว
ครับ
ครับ ดนตรีมา
เออ
เออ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 เอาขอ step step ไป step ไป เออเออเออ เออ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  เอา ยัง
ยัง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 เออ
ยังยังยัง ยังยังยัง ยังอ้าว
ถามถามจริงเลยถามจริงเลย ถามจริงเลยนะเจ็บตูดไหม นิดหน่อยเอาลงมือ โอ้โห
คือ
แม่ แม่พอพอเพลงอยู่ปุ๊บคุณท่านครับ เดี๋ยวผมจะรับใช้คุณท่านเอง แม่ ดีจริงดีจริงเอานะมีเก้าอี้อยู่สองตัวนะตอนนี้ไปขับลิฟต์นะฮะ
เหลือคนเดียวฮะ
คุณเล่นเกมนี้น้อยเกินกว่านี่คือทีมชาติของบ้านราชาวดี สำหรับเกมนี้นี่คือทีมชาติของบ้านราชาวดีกับเก้าอี้ดนตรีคุณเชื่อผมเถอะพร้อมแล้วไป
เออ อ่าแล้วโดนโดนกันที่ไปไงล่ะ อ้าวอ้าวอ้าว ไอ้นี่มันเก้าอี้ดน นี่เดี๋ยวน้องไปเมาอะไรมาหรือเปล่า เออเออยังยังยัง
ครับครับ
ยังยังยัง
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
อ้าว โอ้นั่งไม่ทันเลยโอ้โหเซ็งเลย
เยี่ยม เอาละฮะรอบชิงครับเรามีน้องจากบ้านราชาวอีกหนึ่งคนแฟนคลับอีกหนึ่งคนนี่ระดับทีมชาติ
ทีมชาติ
เราเอาใจช่วยเขาโดยตลอด
เรามีเรามีเทคนิคยังไงไหมฮะเทคนิค ผมเต้น
ถ้าถ้าเต้นนั้นสามารถจะตึงตาตึงใจพวกเราได้พร้อมไหมครับ พร้อมนะฮะ นะคู่ชนะต้องนั่งตรงพนักเท่านั้นนะครับผมพูดเล่นนั่งตรงนี้นะนั่งตรงนี้นะพร้อมนะ
อ่า หน้าน้องแบบมั่นใจมากเลย
นั่งตรงนี้ น่าเพื่อความเป็นธรรม <laughs> พร้อมแล้ว มาครับ
เออ เออ เออ
โอ้มีจี้ครับมีจี้ครับ
ไล่
มีจี้ครับ
ไล่รอบไล่รอบ
มีจี้ครับ
ไล่รอบ
มีจี้ครับ
ไล่รอบ
มีจี้ครับ ไม่ไล่เหรอมานี่มานี่นี่ นี่เทคนิคระดับทีมชาติ อันน่ะ อันน่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไล่เหรอไล่เหรอโธ
อ่า ไล่รอบไล่
่
อ่าอ่า
ไล่เหรอนี่
อ่า อ่าอ่ายังยังยังเออผมรู้นะว่ายังอ่ะ เอาไล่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 
ไล่ไล่
อ่าอ่าเออ
นี่
เอาแรงมาจากไหนเยอะแยะเนี่ยอ่า อ่า
ผมชอบเฮ้ยนายนายเก่งมากขอดูหน่อยกระบวนท่าเมื่อกี้แจ๋วมากเลย จับมันนอนแล้วก็แปะตูดตัวเองไว้ เห็นจริงๆจับนอนปุ๊บเอาแปะตูดตัวเองไว้
ทีมชาติ
โอ้ สุดยอดนาย
สม สมกับเป็นทีมชาติเก้าอี้ดนตรีจริงๆฝึกมานานไหมฮะ
โอ้โห นาน เฮ้ย ทำเรื่องส่งการกีฬาแห่งประเทศไทย เก้าอี้ดนตรีต้องเข้าโอลิมปิกเราจะได้เหรียญทองเพราะเด็กคนนี้ โอ้โห อ้าวมาเราจะรับรางวัลถ่ายรูปร่วมกันปรบมือให้คนเก่งเราด้วย
นี่ รู้ไหมเนี่ยว่ารางวัลคืออะไร ฮะอ่ะถ่ายรูป
เอาขอนี้เอางี้ดีกว่าทั้งหกคนทั้งหกคนน้องเด็กน้องจากเด็กที่บ้านน้องจากเด็กที่บ้านเชิญหกคนมาเลยมาเลย
ทีมชาติร่วมกัน
ทีมชาติทีมชาติก็ดนตรี
เขามี อ่า
โอ้โห
มามาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว ผู้ชนะอยากเดี่ยวไหมอยากเดี่ยวไหมเดี่ยวไหม ถ้าพี่ที่เบาไปเลย มามา
อ่าลำดับต่อไป ขออนุญาตถอดเสื้อแจ็ค เพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมของประเทศที่หนาวนะครับ เพราะเอามาใส่ในประเทศที่เอเชีย ไหนจะเช็คเช็คเช็ค
เช็คเช็คเป็นไงรูปหล่อไหม
อย่าไปตบหัวพี่กันนะ
อย่า โอ้
อ้าวปรบมือให้คนเก่งของเราด้วย
ปอมเบอร์ส่งจูบให้สาวๆหน่อยส่งจูบให้สาวๆหน่อยส่งจูบให้สาวๆหน่อย ไม่
เอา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 นี่ดูที่ทีมชาติทีมชาติเขาจะเอาป่ะ
ทีมชาติทีมชาติเอาอุลตร้าแมนไหมใช่ไหมอุลตร้าแมนเนี่ย
ไม่เอาเลย
ไม่เอาจริงเหรอ
ให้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 
ให้นี่ให้ให้เอาก็ได้
เอ อ ปรบมือ นั่นคือเกมสุดท้ายใช่ไหมนั่นคือเกมสุดท้ายแล้วอ่าไม่เป็นไรค่ะ
เอา รางวัลปลอบใจ
ประมาณปลอบใจ
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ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 
เฮ้ยคนนี้ คนนี้เบากระหม่อมด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เสียขวัญเป็นอย่างมากเลย
ขอบคุณ
ลงไปปึ๊บลงไปคุณท่านขาอย่างนี้เลยเออเอาแล้วปรบมือทั้งหกคนด้วยครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห